ในวันที่ใจหมดแรงขอให้ยังมองเห็นแสงอยู่บ้าง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่คุณเปิดใจฟังพอดแคสต์นี้นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในอารมณ์ไหน เหนื่อยอยู่หรือเปล่า ท้ออยู่หรือเปล่า หรือกำลังพยายามยิ้ม ทั้งที่ใจยังไม่ดีขึ้น วันนี้เราอยากชวนคุณมานั่งพักด้วยกัน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแข็งแรง แค่ขอให้คุณฟังอย่างเดียวก็พอแล้ว พอดแคสต์ตอนนี้ชื่อว่า ในวันที่ใจหมดแรงขอให้ยังมองเห็นแสงอยู่บ้าง ทุกคนมีวันที่ไม่ไหว บางวันแค่ตื่นขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว ยังไม่ทันเริ่มทำอะไรด้วยซ้ำ แต่ใจมันหมดแรงไปก่อนแล้ว คุณไม่ได้แปลกที่รู้สึกแบบนั้น และคุณไม่ได้อ่อนแอด้วย มนุษย์ทุกคนมีขีดจำกัด และบางครั้งการยอมรับว่า ตอนนี้เราอ่อนแอ ก็คือความกล้าหาญที่แท้จริง อย่าดูถูกตัวเองเพียงเพราะคุณยังยิ้มไม่ได้ในวันนี้ เพราะแค่คุณพยายามใช้ชีวิตอยู่ต่อ ก็แปลว่า คุณกำลังเข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดแล้ว คำพูดง่ายๆ ที่ทำให้เรายืนต่อได้ บางทีกำลังใจไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องมาจากเวทีรางวัล ไม่ต้องเป็นคำคมหรูหรา แค่มีใครสักคนพูดว่า เหนื่อยก็พักได้นะ ร้องไห้ก็ไม่เป็นไรเลย หรือแค่ ฉันอยู่ตรงนี้นะ คำพูดเหล่านี้ แม้สั้น แต่มันมีพลังมากพอ ที่จะทำให้หัวใจคนที่แทบล้มยังยืนอยู่ต่อได้ ถ้าคุณไม่มีใครพูดแบบนั้นกับคุณ วันนี้ขอให้ฉันพูดแทน คุณเก่งมากแล้วนะ ที่ผ่านมาได้ถึงตรงนี้ และไม่เป็นไรเลย ถ้าตอนนี้คุณยังรู้สึกไม่ดี เพราะคุณยังมีพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่เสมอ มองโลกในแง่ดี ไม่ใช่การแกล้งทำเป็นไม่ทุกข์ คนที่มองโลกในแง่ดี ไม่ได้แปลว่า เขาไม่เคยเจอเรื่องแย่ แต่คือเขาเลือกจะไม่ยอมให้ความมืดกลืนเขาทั้งหมด การคิดบวก ไม่ใช่การบอกตัวเองว่า ทุกอย่างต้องดี หรือชีวิตต้อง perfect แต่คือการยอมรับว่า แม้จะมีเรื่องแย่ แต่ฉันจะพยายามมองหาแสงท่ามกลางความมืดนั้น บางวันคุณอาจจะไม่เจอแสงเลยก็ได้ แต่แค่คุณยังมองหาอยู่ นั่นก็แปลว่า ใจคุณยังไม่ยอมแพ้ และนั่นคือเรื่องน่าชื่นชมมากแล้วค่ะ ทุกความเหนื่อยไม่ได้สูญเปล่า ทุกน้ำตาที่คุณเคยปล่อย ทุกครั้งที่คุณฝืนยิ้ม ทุกครั้งที่คุณเดินต่อ แม้จะอยากล้ม มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะ มันกำลังกลายเป็นรากลึกในหัวใจคุณ เพื่อให้วันหนึ่ง คุณจะยืนอย่างมั่นคงขึ้น ชีวิตไม่จำเป็นต้องรีบ คุณไม่จำเป็นต้องดีขึ้นให้เร็ว แต่ขอแค่คุณอย่าทิ้งตัวเองในระหว่างทาง สุดท้ายก่อนจะจบตอนนี้ ขอให้คุณหลับตา หายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่สมบูรณ์แบบและไม่จำเป็นต้องเป็น ฉันอ่อนแอได้ แต่ฉันจะไม่หายไป แค่ยังอยู่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้ว บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ อาจไม่ใช่การชนะโลก แต่คือการยังไม่แพ้ใจตัวเอง และวันนี้คุณทำแบบนั้นได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ยังฟังอยู่ นี่คือพอดแคสต์ใจไม่ล้ม รายการที่เราไม่สอนคุณให้เข้มแข็งทันที แต่เราจะอยู่ข้างคุณ ระหว่างที่คุณเรียนรู้จะรักตัวเองอีกครั้ง แล้วเจอกันในตอนหน้า เพราะใจที่อ่อนแอก็มีค่ามากเสมอ